ทุกคนค่ะ วันนี้เราจะพาเที่ยวที่เวนิสประเทศอิตาลีค่ะ เริ่มเลยเราก็พาชมวิหารซานมาโคค่ะ ซึ่งเป็นโบสถ์โรมันคาทอลิก ระดับมหาวิหารประจำเขตค่ะ สถาปัตยกรรมที่เห็นในปัจจุบันเป็นแบบกอธิกค่ะ ที่เป็นตัวอย่างที่สำคัญของสถาปัตยกรรมแบบไบเซนไทน์ค่ะ ตั้งอยู่ที่จัตุรัสซานมาโค ติดและเชื่อมกับปาลาโซดูกาแลค่ะ ใครมาเที่ยวเวนิสต้องมาตรงนี้นะคะ ตรงจัตุรัสซานมาโคเนี่ยค่ะ ในวันที่เราไปนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ มายืนถ่ายรูปมาอาบแดด มาฟังดนตรีกันค่ะ มหาวิหารนี่นะคะ จะมีประตูซุ้มโค้งห้าแห่ง คล้ายกับศิลปะโรมันค่ะ เดิมตัวโบสถ์เป็นโบสถ์น้อยของเจ้าผู้ครองเวนิสค่ะ จัตุรัสซานมาโคนี่นะคะ เป็นจัตุรัสที่โด่งดังที่สุดของเวนิสค่ะ เราก็จะสะดุดตากับหอระฆังสูงตระหง่านตาเลยค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางความคึกคักของแห่งนี้เลยค่ะ มีบทบาทสำคัญในชีวิตของชาวเวนิสมากว่า สิบ ศตวรรษค่ะ ชาวเวนิสเรียกพื้นที่แห่งนี้ว่า เอลพิซซ่าค่ะ และก็ยังมีอาคารเก่าแก่ที่สวยงามอีกมากเลยนะคะ เวนิสนี่มีชื่อเสียงว่าเกิดจากน้ำ งดงามด้วยน้ำ และเจริญเติบโตด้วยน้ำค่ะ มีชื่อเล่นว่าเมืองน้ำค่ะ เมืองลอยน้ำ เมืองร้อยเกาะค่ะ และยังเป็นเมืองเดียวในโลกที่ไม่มีรถยนต์ คลองก็คือถนนหนทางนะคะ และเรือคือยานพาหนะเดียวของเวนิสค่ะ โดยเฉพาะเรือกอนโดล่าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แท้จริงแล้วเป็นเมืองแห่งความโรแมนติกที่ลอยอยู่บนคลื่นน้ำค่ะ ตอนนี้เราจะพาทุกคนมาล่องเรือกอนโดล่าชมความงามของเวนิสกันค่ะ เรือกอนโดล่ามีรูปร่างเพรียว สง่าและดูเนี๊ยบที่มีเอกลักษณ์ และคุณสมบัติแบบนี้ก็เพราะเป็นขั้นตอนการสร้างที่พิถีพิถันและซับซ้อนนะคะ ขึ้นอยู่กับเทคนิคและหลักการที่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนับศตวรรษมาแล้วค่ะ ส่วนประกอบของเรือทั้งหมดก็มี สองร้อยแปดสิบ ชิ้น ลักษณะไม้เข้าลิ้นทำขึ้นด้วยมือค่ะ และถูกนำมาเชื่อมต่อกันพอดีเหมือนกับจิ๊กซอว์ค่ะ มีความเชื่อมาว่าถ้าคู่รักได้จูบกันเมื่อตอนระฆังปานายดังตอนเย็นขณะลอดสะพานถอนหายใจ ถือว่าคนนั้นจะรักกันยืนนานค่ะ เรือกอนโดล่านะคะสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปนะจุผู้โดยสารได้ลำละไม่เกินหกท่านค่ะ สะพานที่มีชื่อเสียงก็มีสะพานลีอันโต สะพานถอนหายใจค่ะ เวนิสประเทศอิตาลีนี่นะคะ เป็นเมืองแห่งสายน้ำในยุโรปที่ได้ชื่อว่าสวยงามและโรแมนติกอันดับต้นๆของโลกเลยค่ะ ควรค่าแก่การไปเยือนให้ได้สักครั้งในชีวิตนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของเรือกอนโดล่านะคะ สวยงามค่ะ สะพานรีอันโตนะคะ เป็นสะพานที่เก่าแก่ที่สุด และมีชื่อเสียงที่สุดในเวนิส เป็นสัญลักษณ์และเป็นจุดถ่ายภาพที่สำคัญ จุดเด่นของเขาก็คือมีหลังคาคลุมสะพานที่สวยงามค่ะ สะพานถอนหายใจนะคะ ทำไมถึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักในยุคสมัยใหม่ ในตำนานเล่าว่านักโทษที่เดินข้ามสะพานไปยังห้องขัง หรือห้องประหารชีวิตจะถอนหายใจ เมื่อพวกเขาจะต้องข้ามสะพานนี้ค่ะ เพราะภาพที่เห็นสุดท้ายผ่านหน้าต่างเล็กๆของสะพาน นักโทษต่างรู้ดีว่านี่เป็นภาพสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปในเรือนจำค่ะ จึงเป็นที่มาของชื่อสะพานแห่งนี้ค่ะ และชื่อที่น่าจดจำจนกลายเป็นสถานที่โด่งดังค่ะ สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยสอง ค่ะ เพื่อเชื่อมโยงด้านหน้าของพระราชวังดูคารกับเรือนจำที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นในปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ค่ะ มันเป็นสะพานที่มีหลังคาเดียวในเวนิส และปิดสนิทหน้าต่างแคบ และปล่อยให้แสงน้อยมากผ่านลวดตะข่าย ซึ่งพวกเขาก็สามารถมองเห็นซันจิโอจิโอและลากูนนะคะ มันเป็นภาพสุดท้ายของอิสรภาพสำหรับผู้ที่ใช้เวลาที่เหลือในคุก ช่วงเวลาแห่งความเสียใจและความโศกเศร้าค่ะ นอกจากล่องเรือแล้วนะคะ เวนิสอิตาลีเนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางสถาปัตยกรรมที่มาพร้อมกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ตื่นตามากมายค่ะ เช่น มหาวิหารซานมาโคหรือโบสถ์ทองคำค่ะ เป็นโบสถ์โรมันคาทอลิกที่เก่าแก่ที่สุดของอิตาลีค่ะ และพระราชวังดูคพาเลสค่ะ เป็นพระราชวังที่ประทับของ Duke of Venice ในอดีต ในปัจจุบันกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าเยี่ยมชมความงดงามของสถาปัตยกรรมโกธิกค่ะ มีนักท่องเที่ยวได้นั่งเรือกอนโดล่าชมความงดงามของสายน้ำและตึกโบราณต่างๆของเวนิสกันมากมายเลยค่ะ เรือบางคณะนะคะ ก็จะมีดนตรีเล่นในเรือด้วยค่ะ ชมเพลินมากเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็จะมาขอเล่าเรื่องราวของวิหารซานมาโคค่ะ เขาจะเป็นโครงสร้างเหล็กประกอบด้วยประตูซุ้มโค้งห้าแห่ง คล้ายกับศิลปะโรมันค่ะ เดิมนะคะ ตัวโบสถ์เขาเป็นโบสถ์น้อยของประมุขผู้ครองเวนิส เป็นสิ่งก่อสร้างที่งดงามประดับด้วยงานโมเสสแบบไบเซนไทน์ค่ะ ประติมากรรมต่างๆ แสดงถึงความสมบูรณ์ มีอำนาจความมั่นคงของเวนิส ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด ค่ะ ก็ได้รับสมญานามว่าโบสถ์ทองค่ะ ส่วนหอระฆังซานมาโคนะคะ ที่ตั้งอยู่ที่จัตุรัสซานมาโค ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ผู้คนจดจำได้มากที่สุดของเมืองค่ะ มีความสูง เก้าสิบแปดจุดหก เมตรค่ะ ตั้งอยู่ใกล้กับด้านหน้าของมหาวิหารซานมาโคค่ะ รูปแบบเรียบง่าย สร้างด้วยอิฐสี่เหลี่ยมเรียงกันเป็นชั้นๆ ประกอบด้วยระฆังนะคะ ส่วนบนเป็นรูปหน้าของสิงโตค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของซานมาโคค่ะ ตอนนี้เรือกอนโดล่าพาเรามาชมบรรยากาศด้านนอก เพื่อจะย้อนกลับไปที่เราขึ้นเรือครั้งแรกค่ะ ตรงนี้เป็นทะเลที่ที่ใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะ มีเรือตรงนี้ค่ะ สะพานรีอันโตนะคะ ที่สวยงามที่ผู้คนมาจะต้องมาถ่ายภาพตรงนี้ค่ะ เป็นสะพานที่มีหลังคาค่ะ วันที่เราไปผู้คนหนาแน่นมากๆเลยค่ะ เราไปกับลูกสาวนะคะ อันนี้เราถ่ายจากบนสะพานค่ะ เราก็จะเห็นเรือเรือยนต์นะคะ แล่นแล่นไปแล่นมา แล้วก็เรือกอนโดล่าด้วยค่ะ ตรงนี้เราถ่ายมุมมุมสูงมาค่ะ สวยงามมากๆเลย ไม่ว่าจะมองไปมุมไหนด้านไหนของเวนิส สวยทุกมุมเลยค่ะ แม้แต่ร้านค้าร้านอาหารก็สวยงามค่ะ มาชมที่นี่แล้วมีความสุข อยากส่งต่อความสุขไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Patoomrat Story ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปดีๆมาให้ชมกันอีกค่ะ ชมกันต่อเลยนะคะ จนจบค่ะ เป็นภาพที่สวยงามมากๆค่ะ ชมแล้วมีความสุขนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ทำกิจการงานใดก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองค่ะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้างนะคะ เพื่อนๆ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการชมสายน้ำอันแสนโรแมนติก และเรือกอนโดล่าที่แสนจะสวยงามกันต่อค่ะ